ผมควรจะเลือกข้อไหนเพื่อจะได้ไปคนเดียววะ ก็คือบังคับเลยใช่ไหมว่าสุดท้ายเฮียแกจะตามผมไปให้ได้นะครับนะ resentment เนี่ย
Spring up like mushrooms no matter what I do.
ก็ เดี๋ยวพอถึงช่วง
You cannot please everyone, and you'd be a fool to try.
ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันก็จะมีเห็ดเกิดขึ้น งอกเงยขึ้นมานั่นแหละ
Now, we've quite the journey ahead.
เอาล่ะ การเดินทางอะ
Best get started.
เริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะไม่ตามมาครับ แปลว่ากูก็ต้องไปคนเดียว โอเคดีครับ เย่อ่ะ อย่างน้อยก็คือเขาไม่มากวนเราละ <laughs> อยากไปคนเดียวไปเลย ไปเลย ไปเลย
Beast
เฮ้ยดูนั่นสิ
seems almost too big to take flight.
สิ่งที่มันลอยอยู่เหนือ หัวเราอะมังกรครับ ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยอะนี่เจ้ามาทำอะไรตรงนี้ เนี่ย
Hold up before they see you, Gresham!
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวพวกมันก็เห็นเจ้าหรอกนะ เกิดอะไรเห รอ
Apart from the dragon.
ไม่เห็นมังกรบินอยู่เหนือหัวเจ้าหรือไง
Look.
ดูสิ
That lot are swarming all over the bridge.
ตอนนี้เนี่ยพวกเขายืน ขวางเส้นทางอยู่พอดี
I don't know what they want, but it can't be good.
ไม่รู้เลยว่าพวกเขาต้องการอะไรกันน่ะ
I'm going to find another way around.
ข้ากำลังหาเส้น ทางอื่นอยู่พอดี
You ought to do the same.
ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ
I doubt a fight against them would go your way.
หรือไม่ก็คงจะต้องสู้หรือฝ่าไปละมั้งนะ เจ้าคือใครเหรอ
Nobody.
เฮ้ย ข้าเป็นใครก็ได้หรอกนะ
Just another harassing fool trying to stay alive.
อยากรู้ ไปทำไมฮะ จะจีบหรือไง เออ
There's plenty of us around.
ข้าก็แค่คนอยากจะมีชีวิตรอดอ่ะ แล้วก็หาทางรอดไปเรื่อยๆอ่ะ เข้าอีเวนต์ หยุดเดี๋ยวนี้ วาง อาวุธลง
I'll feed your innards to the ants before I do that, Istik.
กล้า ดียังไงมาสั่งข้าฮะ มารยาทมีหรือเปล่า ฮะ
This is y- your last
นี่คือการเตือนครั้ง
chance!
สุดท้าย
No, look up.
แหม
That was your last chance, Istik.
ไม่ แกนั่นแหละคือโอกาสสุดท้ายที่จะได้วิ่งหนีอย่างมีชีวิตรอดนะเว้ย
Now burn!
เขาพามังกรมาครับดู
Stop wasting time, Baretha.
อย่าเสียเวลามากเลยบัตทา เรามาที่ นี่นะไม่ได้มาเล่นนะเราแค่ต้องการข้อมูล
You're not here to play with the locals.
Of course, Kithra.
รู้อยู่แล้วนะ คะ
We merely sought to...
No excuses.
ไม่ต้องมาพูด เลย
Question, kill, then move on.
คำถามคือจะเสียเวลาข้าหรือทำร้าย คนพวกนี้ไปทำไมหาเจ้าอาวุธนั่นให้เจอ
Find the weapon. Our queen watches us.
เสีย
Fail her at your peril.
ท่านราชินีของเรากำลังคอยจับตาดูผลงานของพวกเราอยู่ อย่าให้ท่านผิดหวัง
Facing that lot would be suicide. At least for now.
เอ้ย ไปทางนั้นอ่ะกูว่ากูตายแน่เลย กูไปดีกว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ The Warp เราพูดได้วะ ไอ้เหี้ยกูเล่นมาจะสิบสาม part นะครับ เบ็ดเสร็จก็เกือบ ยี่สิบกว่าชั่วโมงนะครับ
Should mind my step.
จะ สามสิบสี่สิบ ชั่วโมงด้วยซ้ำ กูเพิ่งเห็นเฮียเทียฟแกพูดว่ะคุณใช้
In response to the Githyanki's white-hot stare.
พลังในสมองของคุณนะครับนะในการอ่านใจนะครับ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ ตอนนี้
Her lips don't move,
คือ
but you hear her voice.
นางเนี่ยมองที่คุณแล้วนางไม่ได้ขยับปากเลย
You stay put and keep your lips sealed.
แก มาทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็ซวยหรอก หุบปากไว้เลยนะ
Ryder,
ท่านไร เดอร์
my time is short.
เวลามาถึงแล้วล่ะค่ะ
Lead me to...
Shh!
ให้ข้าเดี๋ยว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 
Such a familiar tone.
ดูสิน้ำ เสียงของเจ้า
Were I not merciful, I would slice the skin clean from your meat.
ข้าเนี่ยไม่ใช่คน เมตตาปราณีอะไรหรอกนะ เนี่ยฮะ
Yet you are not bleeding,
เพียงแต่ ว่าเจ้าไม่ได้บาดเจ็บเลยเนี่ย
for I am nothing if not merciful. Your name, child.
เอาล่ะ บอกชื่อมาสิ ปล่อยให้เขาพูดกันไปนะครับนะอ่ะ If you want to speak speak to me คุยกับกูดีกว่านะครับนะ spoil แล้วกันครับว่าสุดท้ายแล้วคุยจบไม่สวยครับคุณผู้ชมครับ เออ
Imbecile! Stay back!
เฮ้ย ก็บอกว่าถอยไปไง
Means to speak.
อ่ะมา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 กันสองคนนะไหนแกจะบอกว่าจะพูดใช่ไหมไหนบอ
Tell me, pet,
กสิไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงอ่ะ
why shouldn't I run you through this instant?
อะไรคือเหตุผลที่เราจะต้องฟังแกแทนล่ะฮะ ก็นะ คือพวกเขาก็แบ่งชนชั้นกันชัดเจนนะครับ อ่า แปลงร่างครับผม ปลอมตัวเป็นกริดไปพูดคุยจะง่ายขึ้นครับอ้อขอบพระคุณมากครับ ไม่เป็นไรครับ เราเราเป็นอย่างนี้แหละครับนะ เราลุกเซอร์เซอร์นะครับนะทอยสิบนะครับ แล้วกูมีอะไรช่วยได้บ้างไหมครับนะ อ่ะ ใส่ luck ไหมล่ะ เชี่ยแม่งเลย <laughs> อ่ะ ยอมใส่ luck ไหมอ่ะ ใส่ใส่ไปก็ได้ครับ อ่ะ ลองดูครับ อ่ะสิบเอ็ดโอเคครับ รอด <laughs> ลบหนึ่งอีกทีหนึ่งสิบพอดีครับ โอ้โห เหมือนแกล้งกูนะครับนะ <laughs> บ้าบอ แม
For such an inferior creature.
่พูดดูสิ กล้าดียังไงเนี่ย ต่อหน้าพวกข้าเนี่ยนะ
For you to keep sucking air, it is necessary for you to tell me
ถ้าเจ้าเนี่ยเป็นแค่ ฝุ่นควันแล้วก็บางทีเนี่ย เจ้า คงจะมีค่ามากกว่านี้ไหน
something of worth.
พูดใน สิ่งที่มีค่ามาสิให้ข้าได้รับรู้
A vessel fell from the sky. We seek a precious weapon that was taken from it.
ข้ารู้สึกเลย ว่าจากท้องฟ้าแล้วเนี่ย เรากำลังตามหาอาวุธที่ข้า กำลังตามหาอยู่พอดี
Help us find it, and I will leave your blood beneath your skin unspilled.
หา ให้เจอ บอกสิ เออ ไม่งั้นเจ้าได้ตายอยู่ที่นี่แน่ๆ อาวุธที่พวกคุณกำลังตามหานะคืออะไร โอ้โห
My ears, just stand still.
ดูมึงพูดสิพูดซะยิ่งใหญ่โต แต่เสือกไม่รู้หาอะไรเลยเหรอ
He begins to move his hand in a quick flurry of gestures.
เขาเริ่มโมโหนะครับนะ แล้วก็เริ่มไล่เวทมนต์ อ่ะ ดูซิว่ามันคือเขาจะทำอะไรครับ ลบหนึ่งบวกสี่รอดอยู่ดีครับ โอเค ง่ายๆก็คือเขากำลังเช็คว่าคุณอ่ะอ่านใจเขาอยู่หรือเปล่านะครับนะ ต่อต้านครับผมนะ ไม่เข้าร่วมครับคุณผู้ชมครับ อืม ไม่น่าไหวว่ะ โอ้โห แม่ง critical success ไปเลยไหมล่ะ อ่ะ